หรูหรา เร้าใจ และคุ้มค่า วันนี้คือโอกาสของคุณที่จะเข้าถึงยนตรกรรมเยอรมันระดับพรีเมียมในราคาที่คุณต้องตะลึง ขอเสนอ BMW X1 sDrive สิบแปด i xLine ปี สองพันสิบเจ็ด สปอร์ตหรู SUV ที่ขับสนุกและคุ้มค่าที่สุด BMW X1 คันนี้ ราคาป้ายแดงกว่า สอง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปเป็นล้าน เน้นที่สมรรถนะและดีไซน์ รถคันนี้มาในดีไซน์ใหม่สไตล์ SUV ที่ดูแข็งแกร่งและสปอร์ต ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย พื้นที่ใช้สอยจัดเต็ม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ TwinPower Turbo ให้กำลัง ร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงเร้าใจทุกครั้งที่เร่งแซง พร้อมเกียร์อัตโนมัติ Steptronic Sport แปด จังหวะ ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ช่วงล่างหนึบแน่น เกาะถนนมั่นใจทุกโค้งตามสไตล์ BMW เน้นที่จุดเด่นและเทคโนโลยี เลขไมล์ใช้งานเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลเมตร คันนี้มาพร้อมออปชั่นพรีเมียมที่ครบครัน มี Head Up Display เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ห้องโดยสารออกแบบเรียบง่าย แต่มีประโยชน์ใช้สอยสูง พื้นที่วางขากว้างขวาง การเก็บเสียงทำได้ดี มอบความเงียบสงบตลอดการเดินทาง พร้อมระบบความปลอดภัย D S C D T C A B S E B D และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง พิเศษ ยอดดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์คุณเป็นเจ้าของรถยุโรปได้ง่ายกว่าที่คิด ผ่อนสบายๆ เจ็ดสิบสอง งวด เพียงงวดละ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ผ่อนยาวที่สุด แปดสิบสี่ งวด เพียงงวดละ หมื่นยี่สิบแปด บาท ทั้งหรู ทั้งขับดี ทั้งคุ้มค่า นี่คือโอกาสเดียวที่คุณจะได้เป็นเจ้าของ BMW ในราคาที่เข้าถึงได้ อย่ารอช้า ติดต่อเราเพื่อเป็นเจ้าของ BMW X1 คันนี้ได้เลยครับ